สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายสีลังราคันตุสัพโนตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ พาหุงสหัสมปิเนมิตัส
ราชครูตรงบางว่า พี่
ตอนนี้นะครับ ญาติญาติ กำลัง อวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขในชีวิตสมรสอ้าวแถวขาดตอนแล้วครับ เชิญครับเชิญเข้ามาในห้องพิธีครับเพื่อหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพร ให้คู่บ่าวสาวของเรา มีความสุขในชีวิตสมรส เรียนเชิญทุกท่านครับ